สวัสดีครับอตอนนี้กำลังเห็นว่าใน โซเชียลทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ดหรือว่า บน Facebook เองก็ดี กำลังมี แบบว่าถกเถียงกันใหญ่เลยว่าสรุปแล้ว Stan Lee เป็นอะไร โดยที่ มันมีข่าวจากบางที่เนี่ยออกไปบอกว่าจริงๆแล้ว Stan Lee ใน เอ็ม ซี ยู เนี่ย เป็น The Watcher โดยที่หลายๆคนบอกว่าในเครดิตของ Guardian Volume สองเนี่ยระบุไว้ว่า Stan Lee เป็น The Watcher ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยยืนยันได้ว่า Stan Lee ไม่ใช่ The Watcher แน่ๆ เพราะว่าจริงๆในเครดิตเนี่ยเขียนไว้ว่า Stan Lee Stan Lee เนี่ยเป็น Watcher Informant ซึ่งหมายความว่าเป็นสายของ The Watcher เพราะฉะนั้นเป็นคนให้ข้อมูล เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ Watcher แน่ๆ อีกอันหนึ่งก็คือ หลายๆที่เนี่ยหลายๆคนก็เชื่ออยู่ว่า Stan Lee เนี่ยจริงๆเป็น One Above All ซึ่งจริงๆเนี่ยใน comic มันไม่เคยมี อะไรที่บอกว่า Stan Lee เป็น One Above All One Above All เนี่ย ใน comic พูดง่ายๆว่าเป็นชื่อที่ใช้แทน คำว่า God ซึ่งเป็นพระเจ้าของศาสนาคริสต์ อ่าแล้วก็คือคิดว่าไอ้สาเหตุที่ทำให้คนในไทยสับสนกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเคยมีคนเอาไปลงไว้ที่เว็บไหนก็ไม่รู้บอกว่า มีตอนหนึ่งของ Fantastic Four เนี่ยมี คือ มีพระเจ้ามาช่วยพวกทีม Fantastic Four ไว้แล้วก็ โผล่ตัวมาเป็นนักเขียนของ Marvel ซึ่งจริงๆเนี่ย ในตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่ Stan Lee มันเป็นแจ็คเคอร์บี้ เป็นศิลปินที่วาด ตัวละครส่วนใหญ่ของ Marvel ตอน แรกๆเนี่ยก็มี Thor มี Fantastic Four มี Hulk มี Avenger อะไรพวกเนี้ยซึ่งเป็นแจ็คเคอร์บี้ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นแจ็คเคอร์บี้แต่คิดว่าตอนนั้นตอนที่ไอ้ข้อมูลนี้ออกไปตอนแรกๆเนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก นักวาดนักเขียนของ Marvel เท่าไหร่ก็เลยนึกว่าเป็น Stan Lee ไปหมดแต่ว่าคือไอ้ตรงนั้นเนี่ยยืนยันแน่นอนว่าจริงๆมันคือ แจ็คเคอร์บี้ไม่ใช่ Stan Lee แล้วก็คือ อย่างนั้นอยู่ว่า One Above All เนี่ยจริงๆใน comic โผล่มาไม่กี่หนเอง แล้วก็คือโผล่มาแต่ละทีเนี่ยก็คือจะมี รูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่สถานการณ์ที่ต้องการเพราะฉะนั้นก็คือ Stan Lee ไม่ใช่ One Above All ใน comic ไม่ใช่แล้วก็คือในหนัง ของ เอ็ม ซี ยู ก็ไม่น่าจะใช่ด้วย ก็จะขอยืนยันแค่นั้นว่า หนึ่ง Stan Lee ไม่ใช่ Watcher สอง Stan Lee ไม่ใช่ One Above All ก็คือก็สรุปง่ายๆก็แล้วกันว่า คือ ยังไง Stan Lee ไม่ใช่สองตัวละครนั้นแน่ แล้วก็ แต่ว่าเขาจะเป็นใครในอนาคตจะเป็นอะไร คิดว่าพูดง่ายๆก็คือมันก็คือ Stan ก็คือ Stan Lee นี่แหละ ไม่น่าจะเป็นตัวละครที่มีบทสำคัญในหนัง ไม่น่าจะเป็นตัวที่มีการกระทบกับเนื้อเรื่องอะไรสักอย่าง เพียงแต่ว่ามัน เป็นการให้ความเคารพจากผู้สร้างหนังทั้งหลายกับหนึ่งคนที่ให้กำเนิดพวก comic ของ Marvel มา ก็จนกว่าจะมีประกาศจาก Marvel Studio มา ก็อย่าเพิ่งไป เชื่อฟังอะไรมากมาย แม้แต่ว่าตัวแอดจึงเองก็แล้วกัน เพราะว่า จริงๆตราบใดที่ทางการยังไม่บอกว่าเขาเป็นอะไร ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แม้ว่าเหมือนกับในเนื้อเรื่องของหนังเอง ข้อมูลก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอ จนกว่ามันจะเป็นทางการแบบยืนยันแล้ว